เปิดกรุผีไทย โดย เหมเวชกร ตอน นั่งหวย เรื่องนี้บันทึกเหตุการณ์จากนายมิ่งคนเก่าที่เป็นนักเลงหวยกอขอสมัยโน้น ที่ผจญกับปีศาจที่ชอบหลอกหลอนนักเลงเล่นหวยเที่ยวหาตัวหวยตามที่สงัดต่างๆ ภาษาเก่าเรียกว่าพวกนั่งหวย ที่ร้านสุราแห่งหนึ่งในตำบลยานนาวา มีผู้ดื่มอยู่หลายรุ่น ทั้งหนุ่มทั้งแก่กลางคนและเลยกลางคน มีอยู่โต๊ะหนึ่งที่ขมักเขม้นในเลขท้ายลอตเตอรี่ ถกเถียงกันที่ได้เลขมาจากอาจารย์ แทงแล้วถูกกินบ้าง บางรายแทงแล้วก็ถูกบ้างตามแต่โชคชะตา ซึ่งความจริงนั้นอาจารย์ทุกๆอาจารย์ก็เพียงคาดหมายและมั่นเอาเอง ในการหมุนเวียนแห่งตัวเลข จะเดินวนเวียนมาบรรจบตามตาราที่วางไว้ แต่บางครั้งก็ผิดพลาดไปจากตำรา ผู้ถูกหวยกินก็บ่นกันไปตามระเบียบของผู้ที่พลาด จะโกรธเคืองโชคชะตาของตนบ้าง โทษเอาอาจารย์บ้าง แต่ละคนหลงเอาแน่นอนกับความหมุนของเครื่องออกเลข ซึ่งย่อมหมุนไปตามกำลังไฟฟ้า จะมีใครไปหยุดเอาเองได้ก็หาไม่ แล้วแต่โชคก็ไปตรงเข้า ผู้เฒ่ามิ่งหรือนายมิ่งนั่งฟังอยู่ และทั้งเคยผิดพลาดในการแทงเลขท้ายมาแล้วเหมือนกัน แกสั่นหัวแล้วถอนใจยาว ฉันเองก็เล่นไปกับเขาอย่างนั้นแหละ ทั้งทั้งที่รู้ว่ามันเอาแน่ไม่ได้ เฒ่ามิ่งพูดขึ้น เรากะเราเก่งยาก เพราะเจ้าลูกกิ้งมันหมุนไปตามเรื่องของมัน ที่ไหนมันจะโดนบันดาลได้เผงๆเหมือนอย่างหวยกอขอโบราณ ผมนั่งดื่มสุราไปฟังแกพูดพลางๆ โดยผมนั่งอยู่กับเพื่อนอีกโต๊ะหนึ่งใกล้ๆกัน หวยกอขอโบราณน่ะ ขุนบานเป็นคนออก เขากะเขาคิดจัดออกตัวนั้นตัวนี้ แกพูดต่อไป ในโต๊ะของเราจึงมีผู้สนใจอยู่บ้าง การที่ใช้มือคนแท้ๆจับออกคิดออกน่ะ จึงมีอาจารย์เก่งๆนั่งทางใน พอจะรู้กันเก่งใจกันออก ถ้าอาจารย์เก่งๆบอกหวยให้มักไม่พลาด แกว่า ข้อนี้ถ้าจะจริง ชายกลางคนคนหนึ่งสนับสนุนเพราะเห็นด้วยผมเห็นด้วยกับคุณนะไอเราเป็นมนุษย์ธรรมดาจะไปเก่งไปสั่งอะไรมันกับลูกโม่ที่มันหมุนด้วยกำลังไฟฟ้า ถ้ามันคนด้วยกันย่อมมีอาจารย์ขังขังนั่งยานบังคับเขาได้ดลใจให้ออกตัวนั้นตัวนี้ ถูกพ่อเจียมพูดถูก อ่าพ่อเจียมพ่อรู้เรื่องนี้ดี พ่อเฒ่ามิ่งออกปากรับรองการพูดของผู้สนับสนุนว่าถูกต้องสมัยหวยกอขอเราเองพอนั่งหวยเองได้ตามเกจิอาจารย์แนะนำโอ้ยฉันน่ะทำมาเสียทุกวิธีถูกบ้างกินบ้างตามเรื่องมันแต่ที่ถูกกินน่ะไม่ใช่พิธีเขาผาดนะจะบอกให้ เฒ่ามิ่งพูดแล้วยกมือชูเข้าไปในวงสุราให้ฟังที่หวยกินไปก็เพราะเราเองเกิดยักย้ายการแทงเสียเอง ในตอนหลังเกิดไปคิดว่าตัวนั้นตัวนี้ดียักเช้ายักค่ำ <laughs> บางทีออกมาแล้วไม่ได้ไม่เสียไม่พอกับที่ลงทุนลงแรงย้ายไปย้ายมาก็เลยเจ๊งกันไป คุณตาเคยนั่งยังไงครับนั่งหวยน่ะ ชายหนุ่มคนหนึ่งถามพ่อเฒ่ามิ่ง โอ้ยมันหลายวิธีนักทำหวยน่ะในป่าช้ายังเคยเลยคุณเอ้ยบางแห่งเราเคยไปกันสองสามคนเมื่อสมัยนอนหนุ่มๆด้วยกันใจเด็ดๆพอกัน ที่วัดเทพก็เคยวัดจางวางดิดจางวางพวงเอาทั้งนั้นวัดบางว่ายังเคยเลยพาสิเอ้าวัดโท วัดเทพสมัยนั้นเปี่ยวน่ากลัวหยอกเมื่อไหร่ทางหลังวัดที่เป็นเมนอยู่เดี๋ยวนี้เงียบน่ากลัวกลางวันแสกๆยังหาคนเดินน้อยแทบนับคนได้ไม่คึกคักอย่างเดียวนี้หรอก ที่หลังวัดเทพนี่แหละฉันกับเพื่อนนักเลงด้วยกันนะคุณไปนั่งหวยกันจุดใต้ไว้ห่างๆแล้วต่างคนต่างนั่งจุดเทียนกันว่าคาถาขลังตามแบบคาถาหวยไม่ใช่ไหว้พระไหว้เจ้าอะไรหรอก อีกคืนหนึ่งนะที่ตรงนั้นมันลกลือและเราก็ไม่มีเสื่อมีศาสตร์อะไรไปปู เราก็นั่งพนมมือนั่งยองๆกันนั่นแหละโอ้ยคุณเอ้ยฉันถูกผีมันล่อเอามือล้วงก้นเอา ฉันแรกฉันคิดว่างูมันชูหัวมาโดนก้นฉันโดดจนตัวลอยเทียนดับเลยแต่ใต้ยังมีอยู่จึงส่องพอจะเห็นเอ๊ะงูก็ไม่มีถ้ามีก็เห็นสิคุณจริงอยู่ฉันว่าที่ตรงนั้นลกลือจริงๆแต่มันก็เป็นที่รกห่างตัวเรามาก ตรงที่เรานั่งกันนั้นเราเอาไม้ปาดปาดกันพอเตียนที่จะนั่งยองๆได้ และไอ้การถูกล้วงก้นนี่นะไม่ใช่ถูกแต่ฉันหรอก เพื่อนสามคนก็ถูกด้วยกันเราจึงรู้ว่าเราถูกผีรบกวนใช่แล้วเลยเลิกนั่งเก็บกระดาษเก็บถ้วยปูนกับขมิ้นที่ละลายน้ำไว้ให้ผีเขียนตัวหนังสือกลับ เฒ่ามิ่งหยุดดื่มสุรา มันทำเท่านั้นเองหรือ หนุ่มคนเก่าถามขึ้นเท่านั้นแหละไม่รบกวนอะไรมากแต่เราก็ใจไม่ดีถือว่าเสียสมาธิเลยกลับกันแต่อีกวันสิ เท่ามิ่งชูมือประกอบคำพูด เราไปนั่งกันที่วัดสะเกตหน้าวัดนั่นแหละครับสมัยนั้นเรื่องวัดสะเกตแล้วก็มันแทบจะเป็นป่าช้าไปทั้งนั้นศพน่ะหรือทั้งฝังทั้งทิ้งให้แร้งกากินเช่นศพนักโทษอย่างนี้เชือดเนื้อให้แร้งกากินที่เหลือก็ฝังไปโอ้ยยิ่งทางเมนปูนคือทางด้านถนนที่สายประตูผีนั่นแหละคุณแดนเชือดศพเชละสมัยนั้นยังไม่มีถนนนี่คุณเป็นป่าช้าเราดีๆนั่นเองสมัยที่เขาขุดทางทำถนนหัวกะโหลกออกเกลื่อนกาดไป วันที่เราไปนั่งกันนะคุณเราทำพิธีว่าคาถากันแล้วเราก็จุดเทียนปักไว้วางกระดาษและถ้วยขมิ้นกับปูนวางไว้แล้วเราก็หลบแอบบังต้นโพคอยอยู่ เท่ามิ่งหยุดพูดแล้วกระดิกนิ้วเรียกเจ๊กให้ตักเหล้าลงอีกแก้ว อ๋อพิธีนี้ผมเคยได้ยินปู่ผมเล่าให้ฟังเหมือนกัน หนุ่มนั้นว่าแต่ปู่ผมบอกว่าทำพิธีแล้วก็วางกระดาษกับขมิ้นกับปูนทิ้งไว้เช้าจึงไปดูกันว่าจะเขียนตัวอะไรไว้ให้ โอ้ยลำบากอย่างนั้นเท่ามิ่งว่า ฉันก็เคยทำอย่างนั้นเหมือนกันคุณโอ้ยกินเรียบ ก็เพราะว่าไอ้ใครมันมาเห็นเข้ามันก็แกล้งเขียนเข้าไว้ให้ เราก็เจ๊งไปเท่านั้นเอง จึงต้องนั่งคุมกันไว้แม้คุณเอ้ยคืนนั้นฉันกับเพื่อนนั่งคอยตั้งแต่หัวค่ำจนเกือบสี่ทุ่มเห็นจะได้ มีลมพัดมาอ่อนๆเสียงนกกุ๊กร้องกุ๊กอยู่บนต้นโพที่เรานั่งแอบนั่นแหละ ฉันสะดุ้งหนาวใจเหลือเกินแต่อยากได้หวยต้องจำทน ในครู่นั้นเองเทียนที่จุดไว้แทบจะดับ มีลมพัดเหมือนเดินเฉียดไปที่กระดาษกับถ้วยขมิ้นกับปูนแล้วมีเงาวูบมืดๆไม่เห็นเป็นตัวเป็นตนหรอกคุณ แต่พอทุกสิ่งทุกอย่างสงบเราทั้งหมดก็ออกจากที่ซ่อนไปเก็บของเหล่านั้น และเดินคุมหน้าคุมหลังกันออกพ้นเขตวัดมาพอมาถึงบ้านก็ดูกระดาษกัน มีรอยนิ้วจิ้มปูนเขียนไว้เป็นหวยเช้าค่ำชัดๆเลยคุณฉันกับพวกแทงกันอย่างหนักทีเดียวในวันรุ่งขึ้น แกหยุดดื่มสุราอีก ถูกผางเลยหรือ พ่อหนุ่มผู้สนใจถามดักคอเท่ามิ่งวางแก้วเหล้าแล้วพยักหน้าพูด กินเหลียบ อ้าว เสียงนี้เป็นเสียงหลายคนในกลุ่มนั้นร้องขึ้นยังกับนัดกันไว้แล้วเลยหากันคลืน คุณลุงเลยเลิกหวยสิครับ ผมนั่งอยู่โต๊ะใกล้ๆจึงสอดปากถามไปแกหันมาดูผมที่ไหนได้ลงผีหวยมันเข้าแล้วก็เลิกยังไง แกว่าเป็นแต่หยุดมาหลายวันเพราะต่างคนต่างหมดทุนแทงกันหมดตัวนี่ครับผีมันแข่งเรา แกพูดแล้วสั่นหัวพลางร้องเรียกเหล้าอีกผมนึกสนุกอยากฟังเรื่องต่อๆไปจึงรับจ่ายค่าสุราเองแกตอบขอบใจดื่มกรวบเดียวหมดแก้ว คุณลุงเลิกนั่งหวยหรือไงครับ ผมถามอ๋อไม่เลิกหรอกคุณเลิกนั่งก็ไม่รู้จะแทงอะไร แกตอบคราวนี้ฉันกับเพื่อนสองคนเท่านั้นแหละคุณไปลองนั่งทางวัดบางว่าก็วัดอมรินทร์นี่แหละคุณวันนั้นไปดูหลู่ทางที่ป่าช้าไว้แต่บ่ายแล้วกลับมากินเหล้ากันที่ร้านแจ็คนอกวัด ตั้งใจเอากันที่ศาลากลางป่าช้าที่มีแต่พื้นกระเบื้องและเสากับหลังคาฟ้าไม่มีโปร่งๆดีใครจะแอบเขียนตัวหวยล่อเราย่อมไม่ได้ ฉันกับเพื่อนสองคนดวดเหล้ากันมาจนสบายดีแล้วจึงเตรียมข้าวของเข้าวัด พอเลี้ยวเข้าตอกวัดเราก็เห็นคนนำหน้าเราอยู่คนหนึ่งนุ่งผ้าพื้นโจงกระเบนห่มผ้าขาวอย่างสกปรกสบายเฉียง เราเดินตามเข้ามาอย่างเงียบเงียบไม่พูดอะไรกันเราไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเราจะมานั่งหวย พอถึงทางเลี้ยวเข้าป่าช้าคนเดินหน้าก็เลี้ยวเข้าไปก่อน เราสองคนสะกิดกันฉันกระซิบกับเพื่อนว่า ถ้าจะไม่ดีเสียแล้วตานี่คงจะเป็นสัปเหร่อถ้ารู้ว่าเราจะมานั่งหวยก็จะมาทำความรำคาญแก่เรา เอ้ยแล้วจะทำยังไงกันล่ะ เพื่อนถาม ยังไม่รู้จะทำยังไง ฉันตอบ พวกสัปเหร่อใช่ไหม หนุ่มคนแรกถามแทรกขึ้นมาไม่รู้นะสิคุณเขาเดินไปฉันก็เดินไปเท่ามิ่งตอบ แต่เอ๊ะไม่เข้าท่าเสียแล้วคนนั้นเดินไปที่ศาลาโล่งนั่นซึ่งเป็นที่หมายของเรามาเกิดจะกันเขาแล้วหมอนี่ถ้าจะมาเรื่องหวยเหมือนกัน ฉันชักเกิดลังเลใจแต่เพื่อนกระซิบว่าต่างคนต่างนั่งกันก็แล้วไปสิเขาก็เขาเราก็เราฉันเห็นด้วยจึงก้าวขึ้นบนพื้นกระเบื้องปูนแต่ยังไม่ลงมือทำอะไรทั้งนั้นนั่งลงเฉยๆก่อน อากาศขมุกขมัวเต็มทีแล้วเสียงเลไลดังหลิงไปทั่วบริเวณเพราะไม้สูงๆยืนต้นมาก มองมืดทึมน่ากลัว ชีวิตนักเลงหวยล่ะมันอย่างนี้ล่ะคุณเพราะมืดทั่วไปทั้งบริเวณฉันกับเพื่อนก็จุดเทียนใหญ่ปักลงกับพื้นสว่างเห็นกันดี นักเลงหวยคนนั้นยังไม่ทำอะไรเดินก้มหน้าวนไปวนมาเดินไปหยุดเสาโน้นเสานี้จนครบสี่เสาแล้วชำเลืองดูเราทั้งสองฉันอดปากอยู่ไม่ได้จึงพูดกับเขาพอเป็นทางว่า ถ้ามีอะไรดีจะขอบ้างจะหวงไม่พิทิศ เขานิ่งเฉย เขานิ่งเฉยยังไม่ตอบมาทันที ฉันจึงพูดไปอีกว่าฉันน่ะถูกหวยกินมาเสียจนกรอบเพราะได้หวยไม่ค่อยแน่นอนถ้าทิศมีอะไรดีๆแบ่งปันให้บ้างก็พอจะแก้จนไปได้บ้าง คราวนี้ทิศนั้นจึงตอบเสียงห้วนๆว่าพบอะไรเห็นอะไรคิดออกก็เอาไปไม่หวงหรอก เขาพูดอย่างไม่หันมาดูเรา ต่อนนั้นไปก็ไม่พูดอะไรอีก เขาลงมือจุดเทียนปักลงใจกลางของศาลาส่วนเราสองคนยังไม่ทำอะไรทั้งนั้นเพราะเสียงที่เขาพูดก็เข้าทีที่ว่าพบอะไรเห็นอะไรคิดออกก็เอาไปถ้าจะดี คราวนี้ถ้าได้ไปโดยคิดตกก็จะดีกว่าเรานั่งเองกระมัง เราจึงนั่งดูเขาทำพิธีเขาเดินพนมมือก้าวไปช้าๆเข้าหาเสาทั้งสี่เสา หยุดยืนบนอะไรพึมพำที่โคนเสาอยู่ทุกต้น แล้วเป่าลมพรวดเข้าใส่เสานั้นทุกต้นไป เราสองคนรู้สึกว่าพิธีเขาแปลก ครั้นเขาสะกดเสาทั้งสี่ต้นแล้วกลับมายืนตรงศูนย์กลางที่ปักเทียนดึงผ้าห่มสะพายเฉียงนั้นออกแล้วโพกหัวจนดูคล้ายแขก ฉันนึกออกว่านี่คงเป็นพิธีของแขกครัวที่เราไม่รู้จักและไม่เคยเห็น พอโพกหัวแล้วเขาก็นั่งขัดสมาธิเงยหน้าบนคาถาพึมพำไปหมด เราแปลคาถาเขาไม่ออกไม่รู้ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้างเพราะเสียงอยู่ในลำคอ เขาทำพิธีนี้อยู่นานเหลือเกินจนนกแสกบินโผล่เข้ามาที่เราแล้วบินผ่านไป ร้องเสียงแทรกเข้าขั้วหัวใจทั้งฉันและเพื่อนสะดุ้งสุดตัว ตั้งแต่นั่งหวยมาไม่เคยวิธีนี้ และมันช่างรุนแรงจนนกกลางคืนที่น่ากลัวพลอยมาเข้าพิธีด้วย ในครู่นั้นเองเจ้าค้างคาวแม่ไก่ก็บินมาอีกโฉบไปโฉบมาจนรอบหัวเขาจนเทียนที่ปักอยู่ตรงหน้าเขาถูกลมแรงปีกวูบวาบแทบจะดับลง พอค้างคาวผ่าไปเจ้านกแสกก็บินโผผ่านเข้ามาอีก ร้องเสียงกรีดหัวใจแล้วหายไปในดงมืด ฉันตั้งสติอดทนเหลือเกินมันเป็นพิธีที่ร้ายกาจที่สุด ผู้เข้าพิธียังคงนั่งนิ่งอีกสักครู่แล้วจึงลุกเดินไปที่เสาต้นแรกเป่ามนต์ลงที่เสาอีกแล้วเกิดปีนเสาขึ้นไปจนถึงเพดานที่มืดตื้อหายไป ฉันกับเพื่อนมองหน้ากันอย่างตกใจ แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไรและทำอะไรทิศนั่นก็ไต่ลงมาอีกเสาด้านหนึ่งแต่การไต่ลงนี้ช่างแปลกประหลาดจนเราสะดุ้งใจเขาไต่โดยเอาหัวลงมาอย่างตุ๊กแกหรือจิ้งจกแล้ววิ่งไปขึ้นอีกเสาหนึ่งแล้วหายไปบนเพดานอีกตามเคย ฉันกับเพื่อนชักละสำละสายเกิดสะกิดใจกลัวแต่เราพูดอะไรกันไม่ออกเลยยังไม่รู้ว่าภาพที่เราเห็นนั่นคืออะไร แต่ในคู่นั้นเองฉันถึงกับผุดลุกขึ้นยืนเพราะทั้งสี่เสานั้นมีคนไต่ลงมาพร้อมกันและร้ายที่สุดมันเป็นคนคนเดียวกันทั้งสี่เสาฉันกับเพื่อนยืนขาสั่น ในที่สุดเจ้าสี่คนที่เสานั้นก็หายวับไปเหมือนมีใครวิ่งหัวเราะดังก้องเข้าไปทางดงมืด ฉันฉุดมือเพื่อนได้ออกวิ่งสุดกำลังจะโดนอะไรหรือจะตกอะไรไม่พึงคิดทั้งสิ้นหัวใจไม่อยู่กับตัว เราทั้งสองมาสะดุดถนนอิฐล้มลงเสียงคนพูดกันหลายคนเอะอะ เงยหน้าขึ้นจึงเห็นพระสี่รูปพร้อมทั้งเด็กโตๆสองคนพระไม่ถามอะไรเลยฉุดมือฉันและเพื่อนแล้วท่านเดินห้อมล้อมกันมาจนขึ้นกุฏิ ฉันกับเพื่อนสั่นเทาไปทั้งตัว พระแก่รูปหนึ่งมาเป่าขมอมให้สักครู่จึงรู้สึกอบอุ่น พระบางรูปท่านถามเรื่องราวเราพูดกันไม่ออกเลย ปากคอมันสั่นไปหมดท่านเลยเลิกถาม พระรูปหนึ่งบอกให้เราเข้าไปในกุฏิชั้นในเถิด เราทั้งสองตามเข้าไปแล้วจึงรู้ว่าท่านให้เราทั้งสองนอนค้างที่นั่น ฉันกับเพื่อนคุมโปงอย่างหนาวสั่นเพิ่งรู้ว่ารอดตัวมาได้โดยพระท่านกลับจากสวดศพทั้งสี่รูปพร้อมกับศิษย์วัด ฉันเล่าเรื่องให้ท่านฟังได้เอาตอนเช้าพระแก่พูดว่าเอ้าโยมก็ได้หวยแล้วนี่ ฉันกับเพื่อนนึกไม่ออกว่าได้หวยอะไร ขอลาพระท่านแล้วขากลับกลับอีกทาง พอออกพ้นวัดพบร้านเหล้าก็ดื่มเอาอย่างกระหายพอเหล้าเข้าไปอบอุ่นก็นั่งคิดว่าที่พระท่านพูดว่าโยมก็ได้หวยแล้วนั้นหมายถึงอะไร เลยคิดออกทันทีก็คือผอผีนั่นเอง ลุงแทงหรือเปล่าครับ ผมถามแกและใครๆก็ลุมถามกันอีกหลายคนโต๊ะอื่นๆต่างมาลุมฟังกันผิดกว่าตอนแรกๆที่นั่งกันคนละโต๊ะ ตอนหลังนี่มายืนล้อมฟังกันแน่นโอ้แทงสิคุณผมแทงผอผีเช้าตัวเดียวไม่เล่นคำเลย ถูกไหมคุณตา คนหนุ่มเดิมถามขึ้นโอ้ถูกสิคุณโอ้ยแทบตายกว่าจะถูก แกว่า ผมจัดแจงจ่ายค่าเหล้าให้แกตามสัญญาแล้วลากลับบ้านรีบบันทึกเหตุการณ์ของนักนั่งหวยมาให้ฟังดังนี้